สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ มาพบกับพวกผมนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 คนนะครับผม
ครับผม 13คนเลยเหรอ
อามทรราชครับ
ใช่
ใช่เลยนะ
สารโทรา
มาแล้ว
ก็วันนี้นะครับก็ตามสัญญาที่แอดกินนะครับได้ไปบนบานศาลกล่าวกับแฟนเพจไว้นะครับว่า
ครับผม
จะลงคลิปให้ทันภายใน
บนบางสันกล่าวครับผม
คืนนี้นะครับ
เที่ยงคืนแล้วครับก็ยังไม่เสร็จครับผม
ครับก็เที่ยงคืนพอดีครับตอนนี้ 0:00 น.
ครับ เที่ยงคืนพอดีครับผม ก็มีเรื่องอยากจะขอนะฮะอยากกระทืบผมนะ
ก็นะครับที่เราว่าจะมาสรุปกิจกรรม Happy Birthday พี่มิกกี้วิกเตอร์นะครับใช่ไหม
ใช่เลยใช่แล้วใช่แล้ว
วันนี้ เราไม่ได้มาแค่2คนครับเรามา3คนอีกคนหนึ่งก็คือ
ใช่ ใครวะ
ใคร
เอ๊ะมึงเป็นใคร
ใครวะ
ผมเองครับ
ใครอะ
กี้วิกเตอร์ครับ
ไอผมเองมันใคร
<laughs> มิกกี้ครับผมเอ้
อ๋อเจ้าของวันเกิดวันนี้เจ้าของวันเกิดเองเลย
ย ใช่เลย ใช่เลยนะ
แหม
เออ
มาแบบซุ่มๆครับวันนี้ก็ เราแบบเฮ้ยจะมาแบบตอนแรกว่า จะมาเอ้ยเขาชอบคนนี้อะไรเงี้ยเราไม่เอาดีกว่าให้เขาพูดเองดีกว่าเนาะว่าเนี่ยชอบแบบจะชอบมากที่สุดอะอันไหนที่แบบ
เออ คนไหน
ฟังแบบอ่านเสร็จแล้วแบบกระชากน้ำตากระชากลากไส้
น้ำตาไหล <laughs> รู้สึกตื้นตัน
ลากน้ำตาไหลออกมาผ่านร่องตูดลูดเข้าไข่สไลด์เข้าอันนี้
ประมาณแบบ
<laughs> นั่นแหละครับ
ชีวิตนี้ไม่เคยเจอเรื่องที่แบบน่าซาบซึ้งขนาดนี้มาก่อนอ
ประมาณนั้นอ่านข้อความให้เสร็จแล้วปุ๊บขึ้นสวรรค์อะประมาณนั้นนะครับ
ี เออ ประมาณแบบแตกอะไรเงี้ยบ้า เอออ่าอ่าอ่าพอพอ
เอางี้ดีกว่าไม่เป็นการนอกเรื่องเรามาถึงเรา
เออ ออกทะเลลึกเลย
ที่แบบชอบมากที่สุดอันแรกครับ
อ่า อ่า
พี่มิกครับพี่มิกชอบอันไหนครับผม
อัน แรกครับผม
อันแรกแบบมากที่สุด
อันแรกนะครับของ ชื่อเฟซออเตอร์เลิฟครับ
ควายเผือก
อ๋อของควายเผือก
ออเตอร์เลิฟครับชื่อในเกมควายเผือก
ควายเผือก
ID ออเตอร์เลิฟ 20008ครับ
ควายเผือกครับควายเผือก ครับผมควายเผือกครับควายเผือกครับผม
อ๋อ เฮ้ยแล้วพี่ครับทำไมพี่ถึงชอบคำอวยพรนี้ฮะ
เออขอคำอวยพรนิดนึง เขาพิมพ์มาว่าไง
พี่
เขาบอกว่าขอให้เนื้อหอมสาวติดตึมๆครับ
อ๋อมึงอยากได้แค่นี้ใช่ไหม <laughs> มันอยากได้แค่นี้ครับผมโอเค
คือว่าแบบชีวิตแบบใครที่ต้องมาอวยพรแบบขอให้พระรัตนตรัยคุ้มครองขอพระศรีพระรัตนตรัยขอให้คุ้มครองขอให้ชีวิตมีความสุขความเจริญไม่ต้อง
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ครับผม เออ เออ ขอให้ชีวิตไม่ดูดีไม่มีตังค์มีเออ
ขอให้เนื้อกูหอมกว่าสาวตึม
ขอให้ชีวิตแบบมีรุ่งเรืองนั่นง่ายๆไม่เอาครับผม
โอเคครับอันนี้ก็
ขอแค่สาวครับ
เฮ้ย รางวัลแรกเฉลยไปที่ Gintoki ว่าเนี่ยเราจะให้อะไรเขา
ไม่ใช่อะไรหรอกกากแก๊สพอ
กากแก๊สใช่ไหม
เออกากแก๊สพอละ
เฮ้ยว่า ก็ไหนบอกว่าอะไรให้ขา
อ่าก็เป็นกุหลาบแดงแล้วกันเนาะกุหลาบแดงเออ โอเค
ของตัวอะไรดีเหรอ
ของตัวอะไรวะ ของตัวอะไรดีเดี๋ยวให้เขาเลือกแล้วกัน
เออเนาะ
เออให้เขาเลือกแล้วกันเออโอเค
แย่ ก็เอางี้แล้วก็อีกสองอันดับที่รองมาจากนี้แหละที่แบบอันนี้แค่แบบอันนี้
สองอันดับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิสอนไว้กี่รอบแล้วอย่าเลือกอันดับเพราะความจริงใจเนี่ยมันไม่มีอันดับเออมุกกูได้เล่นแล้ว
เย้
<laughs> มึงแย่งมุกกูไปคลิปที่แล้ว
20 นาที ก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่น
มึง มึงแย่งกูไปคลิปที่แล้วอืออือ
เอ ออันนี้ครับอันนี้มุกของมันนะครับอันนี้ของมันเลยนะฮะมันได้เล่นของมันแล้วฮะ
เออ
ไม่น่าพลาดเลย
เออเออ
โอเคครับงั้นก็เรียกว่า
โอเคโอเค
อีก2คอมเมนต์นะครับที่ชื่นชอบชื่นใจอ่านแล้วน้ำตาไหลกระซิกกระซิกกระซิกนะครับ
อ่า ครับผม อ่ะจัดมา
อีก2อันครับพี่มิกครับอันไหนครับ
อันแรกเลยอันแรกเลย
อันที่สองขององค์หญิงซี่ครับ
อะไร
อ่า
องค์หญิงซี่ครับ
ครับ
เขาบอกว่าไงอะ
ทำไมถึงชอบของเขาครับ
อันนี้ อันนี้ผมตอบให้ได้ครับเพราะเขาน่ารักครับ
ได้ครับคนนี้เขาน่ารักครับสวยด้วยครับ
อย่าง เอออย่างครับผมอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้
ผมก็ชอบครับ
เฮ้ย
เนี่ยครับผม
คนนี้เขาเคยมาเล่น
อย่าง
TS กับเรานะ
อ่าอย่าง
จริง
ที่ผมเคยพูดเอาไว้นะฮะในตอนคลิปแรกนะครับว่าถึงคุณจะไม่คอมเมนต์ดีหรือว่าอะไรขอหน้าหน้าตาคุณดีมันก็เลือกครับ
ไม่ครับคือพี่คนนี้นะครับคือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลย
น่ารักครับน่ารักครับน่ารักจริงครับ
เขาชื่อว่าพี่หญิงชื่อในเกมชื่อว่าไม่จบเฮ้ย
ครับผม ถามถามถามจริงเหอะ
ไม่จบตบปะ
ถาม ถามถามจริงเหอะถามจริงเหอะ
นี่แหละ ฮะ
มีใครอยากรู้บ้าง
กูไปละหลังนะฝันดี
<laughs> โอ้โอ้โอ้ล้อเล่น <laughs> โอเคกูขอโทษโอเคโอเคโอเคต่อเลยไหมโอเค
โอเคครับพี่มิครับ
ครับผม
แล้ว
คนสุดท้าย
เขา โพสต์ว่าไงครับ
เอามีโพสต์ด้วยโอเค
เขาบอกว่ามีความสุขมากๆนะขอให้ สำลักความสุขขอให้ความเครียดกระเด็นขอให้เห็นรอยยิ้มขอให้อิ่มความรัก
ไอ้ยะ อ้า
ขอให้ หนักเงินทองหิ้ว
ฮิวและที่
ยิ้ม
มีหิ้วด้วยครับ
สำคัญ และที่สำคัญครับคือเขาน่ารักครับผมจบ
ใช่ครับเขาน่ารักครับ
ไม่ที่
ครับผมนี่สำคัญ
ก็คือแบบบอกตรงกันแบบข้อความผมไม่อ่านก็ชีวิตบอก
เออเห็นเห็นเห็นหน้าแล้วก็
แค่เห็นหน้า
ใช่ครับ
เห็นหน้าแล้วกูก็เลือกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
มานี่คือ ไม่ คือแบบประมาณว่าถ้าว่าหน้านี้มาปุ๊บด่าไอสัตว์นี่แบบยิ้มกลับอะครับ
เออ <laughs> คือมิกบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่เกรงใจควายเผือกนะครับก็จะให้รางวัล rare item ของคนนี้เลยครับแต่เขาเกรงใจนะฮะ
ครับผม
เออนะ
เออควายเผือกไม่ใช่ย่อยๆนะ
เออไม่ไงเขาติดลูกเกรงใจนะฮะโอเคประจานกันตรงนี้แหละอะ
เคโย เอาละครับแล้วก็อันดับต่อไปครับเอ้ยไม่ใช่อันดับเอาเรียกว่า
น่ะกูบอกแล้วอันดับอย่าพูดอันดับโอเคโอเคโอเคกูไม่เล่นก็ได้วะ
โพสต่อไปโพสต่อไปยัง พอ เล่น
เย้
โพสต่อไปครับพี่มีครับ
เย้
คนที่สามนะครับของ
ครับผม
ธนภัทรครับหงอินค้รับแล้วก็
เย
อ๋อ
เดอร์
ครับผม
น้องเฟนเดอร์ของเรานี่เองทำไมถึงชอบครับพี่
อ่า เขาน่ารักใช่ไหม
เขาแต่ว่ามันเป็นรูปภาพอะครับคือ
เป็นรูปการ์ตูนนั่นเอง
ครับผมคือชอบครับส่วนตัวชอบอนิเมะครับ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยมิกส่งมาให้เราแล้วนี่ นี่เลย
อ๋อ
เรา นี่เลยที่อยู่หน้าจอนี่เลยเขาชอบรูปนี้ครับผมนี่เอ
อืม เราชอบผู้หญิงนี่ใช่ไหม
บ้าก็เป็นรูปการ์ตูนผู้ชายนี่ไงเนี่ยที่อยู่หน้าจอนี่เลยนะครับผมวายผู้ชายบ้า
เออ ไว้ผู้ชายแบบพี่ไม่เขียนปุ๊บแล้วไอ้ผู้ชายอะ
วายผู้ชายอ้าย บ้าจริงอย่าพูดอย่างนี้สิอย่าเอาความจริงมาล้อเล่น
เออ อ่ะ สองคน
โอเคครับผม
คนด้านหลังนี่ก็2K นะครับต่อท่านนะครับผมยังไงก็มาติดต่อรับฟังได้ที่
ก็
Gintoki นะครับ
โอเคครับผมก็ที่กูนี่แหละครับไม่เอาครับผมก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ3ท่านนะครับผู้โชคดีนะครับผมที่ไม่เอาครับหนูไม่เอาครับหนู
เลี้ยง
<laughs> ที่ได้รับรางวัลนะครับผมที่มิกกี้เนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกี่รางวัลนะ
อีก5รางวัลครับรางวัลละ
5 รางวัลนะฮะ 100K ครับผมเอาไปแบ่งกันเองครับผม
6 รางวัลครับ
เอาไปแบ่งกันเองนะฮะ
ก็ครับก็ได้คน 20K ต้อง 20K มาใหม่
เฮ้ยอย่างน้อยก็ซื้อยา
คนละ 500เอ้ยคนละ 100K
อย่างน้อยก็ซื้อคนละ500 นี่กูไม่ไหวนะ
รวมทั้งหมด 500K
ครับผมก็ 20K นี่ก็ซื้อยาแดงได้หลายขวดนะฮะยากล้วยก็ได้เยอะนะฮะยาดาวแบบไม่เน่านี่ก็ได้เยอะนะเพราะว่าต้องซื้อแล้วใช้เลย <laughs> ครับผม
ก็ขับกันเองอะนะ
อ่าเลย
ซื้อขวดนึงก็ไปเล่นเลยไงนะ
ฮะ เออ <laughs> นี่คือเคล็ดลับของยาดาวนะเวลาจะไม่เน่าเนี่ยซื้อปุ๊บแล้วเล่นเลยมันจะไม่เน่าจริง
เออใช่
หลังจากซื้อเยอะ
ๆ <laughs> เออที่เราอย่าซื้อเยอะครับผม
ไม่ คือทุกวันซื้อเยอะใช่ไหมแล้วใช้ไม่หมด
อ่า มันจะเน่าครับผม
เน่าเสีย
กดเมื่อไหร่
หรือว่าอย่างนั้นนะครับผมแนะนำนะครับตู้เย็นนะครับของซิงเกอร์ครับซิงเกอร์นี่แบบว่านะ
เออ ครับผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเล่นยาดาวไม่แป๊กเอยยาดาวนะครับไม่เน่านะฮะอย่าใส่ไททันครับผมเพราะว่าลมน้อยเนี่ยแม่งแบบยาหนาวเน่าทุกทีไอ้ลมแรงๆติดจังจัง เออนะโอเคจบเรื่องยาดาวไปออกทะเลลึกแล้วอ่ะมาสุ่มมา random อีก5คนนะครับ
ๆต่อไปก็เรื่องหนู6
100K
คนนะคะ
5คนนะ5คน 100K นะครับแบ่งกันเองนะครับผม
6 คนค่ะอีกคนนึงก็จะเป็น
ไม่มีไม่มีเสียงสูงไม่มี โอเคครับผมก็ random 5คน เว็บไม่ขึ้นอีกอะ ไม่มีใครช่วยกูพูดเลยเหรอถามจริง
ก็รอ
ไม่
ให้จบรางวัลก่อนจะช่วยพูด
ไม่ด้วย โอเคครับก็12คน12ท่านนะครับที่มาร่วมอวยพรวันเกิดนะครับผม5คนใช่ไหมเติ้ลคือโดมอนครับมึงช่วยจำด้วยนะครับว่าคนเที่ยวไหร่เดี๋ยวจะบอกนะครับผมเดี๋ยวจะพิมพ์ไป
ครับแล้ว ใช่ครับ เรา เออคือกูไม่จำแล้วครับตอนนี้กูหลับแล้วฮะ
ท่านแรกครับผมโอเคครับผม โอเคครับแล้วแต่มึงครับผมก็ท่านที่10นะครับผม เออแล้วแต่มึงครับแล้วแต่มึงครับกูไม่แคร์ครับกูไม่แคร์นะกูไม่แคร์โอเคนะ
กูสิ อ่ะ
เออกูทำ
ถ้าว่ามึงสุ่มถ้าว่ามึงสุ่มเกินนี่มึงได้จ่ายเพิ่มเลย
ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรกูทำคนเดียวได้ครับผม อันที่สองครับผมห้าคนห้าคนไม่เป็นไรครับผม
เออ จ่ายเพิ่มอะไรล่ะก็บอกว่าคนที่หก
สองนะครับผมสามครับผมไปเร็วๆเลยครับมันจะนอนกันแล้วครับผม
เออ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาได้ของรางวัลไปแล้วครับไม่ให้ละ <laughs> เอาใหม่ครับสามครับผมเออ
โอเค ใครไม่ให้เลยใครจะไปรู้อะไม่ได้
ไอ้จุนโกะได้ไม่ให้ได้ปะ ไม่ได้ด้วยเหรอเอาไปแล้วครับรางวัลที่ห้าอีกสองท่านครับผม
ได้
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ได้
โอเค อุ้ย Gintoki ได้ไม่ให้ได้ปะ
นี่อันเนี้ยไม่ให้
<laughs> ให้มันไปเถอะสงสารมันอะ
แต่พี่จูนะให้
ทำไมมันขับนี้มันแบบสองมาตรฐานจุง
เฮ้ยสองมาตรฐาน กี่เขาเป็นไอ้นี่พวกหัวหน้าข่าวอะไรเงี้ยเขามีปัญญา
ก็ ถ้าหนูมุกไม่ได้อะถ้าหนูมุกได้พี่ก็ไม่ให้นะ
แล้วหนูไปเว้นไว้ตอนไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคเรียบร้อยแล้วฮะห้าท่านนะครับที่จะได้รับ
ไปเว้นตอนไหนวะ
ไม่รู้ครับผมรู้แต่ว่าตอนนี้ผมได้มาแล้วครับผู้โชคดีห้าท่านนะที่จะท่านละเอ้ยที่จะรับ <laughs> 100K แล้วไปแบ่งกันเองครับผม
บ้า
ไอ้
ท่านละ 100K
จะทำอะไร
โอเคท่านหนึ่งท่าน
เติ้ล
100K นะครับผม
ครับ
ทำอะไร
กิจกรรมมันเกิดมี
ถ่ายคลิปกันอยู่ครับ
ครับผมแล้วก็
รู้แล้วว่าถ่ายคลิปจะถาม
เออ จะถามอะไร <laughs> จะถามอะไร
ตามอะไร
จะทำอะไรอ่ะเนี่ย
อ่า
เอ้าก็สรุปกิจกรรมไงที่เราไป
มันมีตั้งหลายอัน
เออช่างแม่งมันเถอะครับผม
ก็กิจกรรมที่ไอ้รถขนน้ำแข็งบ้านแกมา
ขึ้นละล่า อ๋อแล้วก็
โอเคครับผมสำหรับ
อ๋อโอเคโอเค
ห้าท่านนี้นะครับก็ช่วยติดต่อกลับมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาเงินปังให้นะครับแล้วก็
เออแล้วช่วยติดต่อมานะคะ
สองท่านสามท่านนะครับที่ มิกกี้ได้พูดไว้เมื่อกี้นะฮะก็ช่วยติดต่อกลับมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะโพสต์รายชื่อไว้ในเพจอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็
จะรับหนูไปเลี้ยง
คูปองแลเนี่ยเราเอ้ยคูปองเฟืองเนี่ยเราไม่ต้องสุ่มแล้วล่ะมี12ท่านเราให้12ท่านครับผมเอ้ยใจดีปะ ไม่มีใครตอบกูเลยอ่ะ <laughs> อืมเดียวเลย
ดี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 เพราะว่าพวกกูไม่เสียตังค์ได้ไงดีดี
เออเออโอเคครับ
ดี แจก
เอานี่ไง
แล้วก็
ให้คนละสี่สีเลย แจกให้คนละสี่สีเลยแล้วเขา
เร็วเร็วไม่เอาครับสีเดียวครับสีเดียวครับ
ก็มาแลกตังค์ให้มึง
สีเดียวนะฮะแล้วก็นะฮะก็
ก็ถ้าหนู
คนละ
สำหรับคน
ตังไม่เสีย
500K
ที่
ตังค์นะ
พิมพ์นะครับว่ารักมิกกี้จังนะครับจะได้โบนัสจากโดมอนนะครับไป 300K นะฮะในนี้ไม่มีใครพิมพ์นอกจาก Gintoki Gintoki ได้ไหมครับเอ
ครับ เราก็เลยยกเลิกรางวัลทิ้งไปนะครับเพราะว่า
โอเคโอเค
Gintoki เราจะตัดสิทธิ์ทางการเมืองของมันออกไปนะครับมันจะไม่มี
พิมพ์ว่าอะไรนะ ว่าอะไร
สิทธิ์มีเสียงในการ
โอเค
ลงชื่อนะครับ
โอเคครับโอเคโอเคโอ้ขอโทษครับผมขอโทษโอเคนะครับ
สรุปคือผมไม่เสียตังค์นะครับในการนี้นะครับ
มิก โอเคครับโอเคกูเสียคนเดียวครับโอเค
แต่ผมจะบอกตรงครับผมเสียใจครับ
มิก ไอ้ยะ
มีใครเล่นกับผมเลยอ่ะ
มึงไม่มีใครกล้าดูจบแบบมึงเชื่อปะ
ไม่มีใครกล้าดูจบอ่ะ
จริงจริง
มันแสดงว่า
ทำไมอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ก็ฟังหนูไม่จบสิหนูงอนนะเนี่ย
มิก มิกกี้ครับ มิกกี้ครับมิกกี้มิกกี้
User joined your channel.
น้องไม่ได้ทำไมไม่เป็นนะ
มิกกี้ไปไหนมิกกี้ไปไหนโอเค
ครับผม
หนูงอน
มิก
ว่าไงครับ
หนูป้องก็เป็น
กี้ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
เก๋ ทำไมเรา
ไปพูดหรอ
อยากครับอยากจะ
อยู่กันได้ยัง
เออ
ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ช่วยมาอวยพรวันเกิดให้ผมนะครับ
เย
ขี้โม้มาก
โอเค
ขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับ
โอ้ยตาย
ไอ้ยะ
โคตรขี้โม้
ขี้โม
เอาละครับก็ต่
เนาะ
ขี้โม
อจากนี้นะครับ
ไอ้ไส้พุงอ่ะขี้โม้อ่ะ
ใจใจผู้ซื้อ
ทุกคนครับผมก็
ปิดคลิปเลยครับฟันครับทุกคน
ครับปิดคลิปเลยครับผมก็จุนโกะนะฮะมาป่วนนะฮะเราก็จะไม่ให้รางวัลมันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับผม
นั่นแหละฮะ
อะไรนะไม่เกี่ยวกับฉันนะ
เออแกได้รางวัลไงแล้วแกป่วนฉันฉันก็ไม่ให้แล้วไง
รางวัลอะไรวะ
<laughs> ก็สุ่มได้รางวัล
ได้รางวัล
วันที่ตุ่มอะ
ชื่อแกน่ะ
จริงดิรางวัลอะไรอ่ะ
ช่างแม่งมันเถอะโอเคครับทุกคนครับยังไงก็กิจกรรมหน้านะครับติด
ได้อะไรอ่ะ เร็วๆได้อะไรเนี่ย
<laughs> กิจ
แกจะไปดูในคลิปคนเดียว
เดี๋ยวไปดูเองเออไปดูเองโอเคครับผม
แก จะไปดูในคลิปเอง
เออกิจกรรมหน้านะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆจริงๆนะฮะก็มากดไลค์นะครับผมก็
มาถึงกูได้รางวัล กรี๊ดเลย
เว็บเพจของเราด้วยนะครับผมแล้วผมมีเว็บใหม่นะครับสำหรับโอตาคุทั้งหลายครับนี่
ลงรูปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ฟันยาฟินเลย
เลย นี
ลงวิ่ดีโอ
บอกต้อง
นี่เลยครับผม
เมื่อไหร่นี่เลยอ่ะ
รักจุงเบ
ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยเลยเนี่ยโอ้โห
นะ ก็เป็น
อยากบอกทุกคน
เพจของ เว็บบอร์ดอนิเมะนะครับผมก็มีอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับเป็นบอร์ดน้องใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมรับประกันเลยว่าอนิเมะที่ลงไปเนี่ย
ใจ ผมบอกจะปิดคลิป
ขอชื่อน้องใหม่
พูดอยู่นั่นแหละ
เยอะมากจริงๆครับผมแล้วก็มีโด
ขอชื่อน้อง ใหม่
บอดของน้องใหม่
จินด้วยนะฮะโดมอนชอบมากเลยครับสำหรับโดจินนะครับผมก็จะลงเรื่อยๆนะฮะ
เดี๋ยวหนู present ให้ค่ะจิน
โอเคนะฮะขออนุญาตปิดคลิปนะครับเพราะว่ารบกวนกันจุงเบยนะฮะกูจะตัดรางวัลมึงแล้วนะ
แล้วเร็วดิกูได้อะไรตกลงอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายดิเฮ้ย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายอีเติ้ล
บ๊ายบาย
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 เออบ๊ายบาย
บาย
ลูก
ครับผม
ครับ
บ๊าย
แล้วเออซึ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บาย
มี
ผม
บ๊ายบาย
อืมพอเหอะเนาะ